กลับมาแล้วครับท่านผู้ชมในเบรกนี้นะครับนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วพี่อาร์ตครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะพี่อาร์ตนะคะเป็นเจ้าของร้านซามูไรนะคะแน่นอนอยู่
สวัสดีครับ
ใช่
แถวลาดพร้าว 71 ใครที่บอกว่าแวะเวียนมาก็อย่าลืมละกันมาเจอกับพี่อาร์ตได้นะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องขอสักถามประวัติเกี่ยวกับความเป็นมาของพี่อาร์ตนิดนึง
ครับ
คุ้นไหมคุ้นไหมหน้าพี่อาร์ตคุ้นไหม
ได้
คุ้น
อ่า
เป็นแบบเป็นชายามิตรชัยหรือเปล่า
โอ้
เออ
โอ้ยไม่ใช่
หรือว่าพี่กุ้งหรือว่าพี่กุ้ง
เออ ต้องบอกว่าต้องถามก่อนนิดนึงเพราะว่าพี่อาร์ตมาปุ๊บเนี่ยนั่งปุ๊บเนี่ยน่าถามก่อนเลยพี่หนูขอถามจริงอย่าว่าหนูนะ
เนี่ย ครับ
พี่เป็นเกย์หรือเปล่าคะเออ
นั่นไง
เพราะว่าแบบลุคพี่มันเป็นอย่างนั้นจริง
เออ ครับไอ้คำถามเนี้ยโดนมาตลอดเวลาตลอดชีวิตณ
ๆเออ
อ่ะ
ปัจจุบันนี้เลยดีกว่า
ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นครับผู้ชายแท้ชายแท้ 100%แต่
อืม
อืม
เผอิญว่าเป็นคนที่เกิดมาตัวเล็กครับแล้วก็หน้าตามันดันไปละไม้คล้ายอะไร
ค่ะ หวานหน้าหวานมากพี่
หวานมากนั่งข้างๆผมเนี่ยผม
อย่างนั้น
ไปทางนู้นเลย
น้ำตาลเลยโอ้โห นะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนแล้วเป็นมายังไงคะตอนแบบว่าเป็นยังไงถึงมาทำร้านอาหารแบบนี้ได้อะค่ะ
ก็เริ่มมาจากเป็นคนชอบทานก่อนครับเป็นคนชอบทานแล้วปกติจะแบบไปเสียตังค์ทานเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
อืม
แทบทุกวันน่ะ
อืม
คือไปนั่งเสียเงินให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาตลอดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากทำไมเราไม่เปิดเป็นของตัวเองวะ
อืม
โอ
อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ
้
เราก็พยายามหาจุดด้อยจุดเด่นจุดดีของแต่ละร้านเนี่ยเอามารวมมาที่ร้านเรา
อ
อะไรที่ของเขาไม่ดีเราก็พยายามปรับของเราให้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ืม
อืมอย่างนั้นชื่อร้านเนี่ยซามูไรเนี่ยมายังไง
มายังไง
ก็ คำว่าซามูไรมันดูเข้มแข็งไหม
ค่ะ
มันดูแบบดูเป็นคนเข้มแข็งดูเป็นคนที่แบบลุยๆสู้ๆ
ครับ อ่ะ
ใช่
ไม่นั้น
เป็นนักรบเป็นนักรบ
เป็นนักรบซึ่งเป็นซามูไรที่มันไม่ท้อถอยอยู่แล้วไง
ค่ะ
คือก็มีแบบคือถ้าเกิดจะตายคือยอมพลีชีพเลย
โอ้
ครับโอ
นี่คือ
้
ตายกันกลางร้านเลยกินกันตายกลาง
ศักดิ์ศรี อ่า
กินพุงแตก
ร้านเลย
ใช่
ข้างร้านว่าเถอะ
แล้วผมเป็นคนที่ชอบอะไรแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ๋
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลย
อ
หนัง
โอ้ชอบครับ
อ๋อ
อันแน่
<laughs>
เฮ้ย
ถ้าพี่อาร์ตชอบพี่อาร์ตบอกผมผมมีเป็นเท่านี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะอย่าอย่าอย่า
เหรอฮะ
<laughs>
เราก็รู้เรื่องกันใช่ไหมเราสองคน
ไม่รู้ค่ะเราแอบ
เอ้ยตอนนี้เขาฮิตแปรงสีฟันกันอยู่แปรงฟัน
เหรอ
ไม่รู้ละสิ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบสไตล์ร้านแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับก็เลยเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะก็ทุกอย่างก็จะเป็นญี่ปุ่นหมด
อืม
ใช
ดำแดงแล้วก็แบบว่ามีแบบวอลเปเปอร์ที่เป็นแบบญี่ปุ่นด้วย
่ มีรูป
ชอบ
นะคะ
ซามูไร
ชอบอะไรที่มันแบบดูดุดุ อะไรอย่างนี้
อืม
ไม่ได้เข้ากับหน้าเลย
แล้วเห็นพี่อาร์ตเนี่ยเป็นคนแบบนี้เนี่ยแล้วเรื่องของในวงการเนี่ยพี่อาร์ตแบบว่าทำด้านไหนบ้างอะไร
ครับ
นอกจากอาหารและพี่อาร์ตยังอยู่ในวงการด้วยทำ
แบบนี้ค่ะ เออ
ครับ
ด้านไหนบ้างครับผม
ค่ะ
ก็เริ่มต้นชีวิตเลยมาจากการเล่นลิเก
ค่ะ
อืม
เล่นลิเกเสร็จก็ได้มาเป็นนักร้องลูกทุ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
เสร็จจากร้องลูกทุ่งก็ได้มาเล่นละครทางช่องเจ็ดนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้เล่นละครเสร็จแล้วก็กลับมาทำเพลงอีก
อืม
เอาเป็นว่าบอกดีกว่าว่า
คือวนอยู่แบบนี้
เออมีละคร
อ่ะ
มีลิเกละคร เพลงพิธีกรนะครับแล้วก็นักแข่งรถ
อืม
โอ
มีอะไรที่พี่ไม่เป็น้บ้างคะอาชีพ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวนะพี่
มีทุกอาชีพเลย
ลิเก
ครับ
ละครนักร้องนะ
ครับ ครับพิธีกร
พิธีกรก็โอเคสี่อย่างพอไปกันได้
ครับ ครับ
นักแข่งรถมาจากไหนคะพี่คะ
มาแล้ว
<laughs> คือการแข่งขันรถเนี่ย มีมาชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะ
แต่ไม่มีใครรู้เลยในวงการก็ไม่มีใครรู้นะ
อืม ครับ
จนเพิ่งช่วงหลังๆปีหลังๆเนี่ยเพิ่งจะรู้กันว่าอ้าวอาร์ตแข่งรถเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นแบบเห็นในรูปบ้างแล้วก็มีคนแบบแฟนๆคลับเนี่ยไปดูไปเชียร์ที่สนามบ้างอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่พี่ดูในแบบเวลาเรานั่งดูเขาแข่งรถกันมีความมีอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่กลัวเหรอ
คือรถแข่งมันค่อนข้าง safe คือดูอ่ะคนดูจะน่ากลัวครับแต่คนที่นั่งขับในรถอ่ะจะแบบมันมากกว่า
อ่า
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจ
ได้เลย
ในรถ
มั่นใจ
พี่จะไปแข่งทีเมื่อไหร่คะ
ก็เดี๋ยวจะมีการแข่งขันล่าสุดนะครับในเดือนกันยานี้นะครับวันที่ 28
มีตุ๊กตาหน้ารถหรือยังคะ
กล้านั่งหรือเปล่า
โอ้ มันเรื่องธรรมดาน้องมันแก้วกล้าเปล่า
น่ะ โยนมาให้หนู นั่งเองแล้วโยนมาให้หนูนะคะ
มัน มันเป็นเรื่องธรรมดาน้องมันแก้วว่างหรือเปล่า28เนี่ยไปแทนพี่
28 กันยา
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรู้มาว่าพี่อาร์ตเนี่ย
ที
ครับ
ยังทำมูลนิธิด้วย
ใช่ครับเป็นอาสามูลนิธิปอเต็กตึงครับ ในรหัสศิลปิน330
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โอ้
ครับ
ใจบุญมาก
เดี๋ยวก่อนนะมูลนิธิปอเต็กตึงนี่พี่ก็ต้องเจอพวกแบบ เลือดแบบอะแบบเยอะอะเกี่ยวกับอุบัติเหตุเยอะแยะเลย
ก็เป็นชิ้นก็เจอมาแล้วครับเป็นชิ้นส่วนก็เจอมาเยอะ
โอ้ย
สมองเสมองทุกอย่างไส้เส้ยอะไรนี่เจอมาหมดแล้วครับ
เออพี่คะเดี๋ยวหนูจะต้องกินข้าว
แต่
พี่คะ
คล้ายๆก็เลยพยายามจะอะไรที่มันดูแบบดุดันดุดันเห็นไหมร้านจะดูดุดัน
เออ
เนาะ
เอออ๋ออ๋อ
นะเพราะผม เพราะจริงดูเป็นดูหน้าตาอย่างนี้แต่เป็นคนไม่ได้อ่อนหวาน
อืม
อืม
โอ้
แต่ก็ไม่ได้อ่อนหวาน
เฮ้ย เหมือนที่เราคุยกันใช่ไหมที่บอกว่าคนที่นิ่งๆคนที่แบบเงียบๆเนี่ยต้องแบบเออเก็บกด
ใช่ ใช่เก็บกดเก็บกด
ใช
อะไรเงี้ย
มัน่ต้องมี
เออ
บางอย่างอยู่
<laughs> พี่ไม่นิ่งเลยครับพี่
ใช่ เอาละ
เป็นคนทะเลนเลยครับ
ดาราเฮ้ยแต่ตั้งแต่นั่งมาพี่เขายังไม่น่าทะเลนเลยนะ
เออ
เฮ้ยไม่เราเห็นคนสวยๆอยู่หน้าร้านเรา
ใช่
ไม่กล้าไงไม่กล้าไง
เออไม่กล้านิดนึงอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะแน่นอนว่าเราก็พูดคุยพอหอมปากหอมคอกันแล้วแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยพี่อาร์ตมีผลงานอะไรดีๆบ้างให้แฟนๆเขาได้ติดตาม
ครับ
ติดตามนะครับ
กัน
ก็ผลงานล่าสุดเลยดีกว่านะครับก็จะมีอัลบั้มเพลงล่าสุดนะครับอัลบั้มเพลงแม่จ๋า
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่กำลังจะ on air ที่กำลังจะเปิดตัวใน เร็วๆนี้แล้ว
อืม
เพลงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือรอเปิดตัวอัลบั้มแล้วก็เริ่มโปรโมทอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็จะมีละคร3เรื่องนะครับเรื่อง
ครับ
แม่ ค่าน้ำนมนะครับอาเล่นเป็นพระเอกเลย
โอ้
ครับแล้วก็เรื่องแฟนจ๋าเป็นซิทคอมนะครับ100ตอนเลยครับเต็มๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็เล่นเป็นพระเอกเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีไปรับเชิญละครเรื่อง นักเลงบ้านไร่
อืม
นะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามชมแล้วกัน
มีในเรื่องมีขาดก้อนหินต้นไม้อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
<laughs>
เนี่ยพอจะได้อยู่เนี่ยนั่งนิ่งๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้หรอกพี่เล่นอย่างนั้นไม่ได้บ้า
เออแหมไม่ได้เลยเนาะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราวกกลับเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารบ้างดีกว่านะคะว่า
ครับผม
ร้านอาหารซามูไรเนี่ยที่พี่อาร์ตเนี่ยแบบชอบกินอย่างเงี้ยเนี่ยภายในร้านเนี่ยมีเมนูอะไรขายยังไงราคาเท่าไหร่ยังไงกันบ้างคะ
ครับผมสำหรับร้านซามูไรนี้นะครับเราจะมีแบ่งเป็น2อย่างด้วยกันนะครับมีทั้งชาบูด้วยอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็เป็นซามูไรเป็นปิ้งย่าง นะครับก็คือว่าแล้วแต่ว่า
อืม
แขกที่มาเนี่ยอยากจะทานเป็นน้ำหรืออยากจะทานเป็น
เป็น
ย่าง
เรียกว่าหลาก
อย่าง
อ่า
หลายเลยหลากหลาย
ใช่ครับแต่ว่าราคาก็จะต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปิ้งย่างเนี่ยของเราก็ปกตินะฮะจะขายหัวละ450
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราลดราคามาเป็นพิเศษนะครับก็จาก450เนี่ยเหลือหัวละ299แต่
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าใครมาอยากจะเพิ่มทะเลเนี่ยอยากเพิ่มซีฟู้ดก็เพิ่มแค่50บาทเองก็ได้กินซีฟู้ดแบบ
อืม
อืม
ไม่อั้นเลยเต็มที่แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มเนื้อนะครับซึ่งเราเป็นเนื้อพิเศษอยู่แล้วเป็นเนื้อไทยเฟรนช์พิเศษก็เพิ่มอีกแค่30บาทก็
อืม อืม ค่ะ
โอ้โห
อิ่มไม่อั้นเหมือนกัน
ฟินเลยฟินเรียกว่าฟินงานนี้
ใครที่ชอบแบบปิ้งปิ้งย่างย่างชอบเนื้อเนี่ยพลาดไม่ได้ร้านนี้ครับผม
ครับ
โอ้แล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นชาบูนะครับก็คิดหัวละ199บาทอิ่มไม่อั้นเหมือนกัน
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
อยากกินแล้วอ่ะ
เรียกว่าราคาสบายกระเป๋ามากๆนะคะแถมยังแบบว่าได้กินแบบของที่มีคุณภาพดีอีกด้วยเพราะว่าของที่เป็นเนื้อที่แบบ
ครับ ครับ ไทยเฟรนช์เลยคัดพิเศษครับ
อืมนั่นแหละ นะคะแต่ว่าวันนี้พี่อาร์ตคะคือเรามาเนี่ยเราต้องการที่จะอยากชิมเมนูที่เด็ดที่สุดของร้าน
หิวแล้วอ่ะ หิวแล้วด้วย
ขอบอกไว้เลยครับว่าตอนนี้ทางร้านของเราเนี่ยมีเมนูพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วเราไม่ได้ทำแต่ว่าเราเพิ่งจะมาเปิดตัวในการอาหารเมนูพิเศษเนี้ยไม่นานนี้เอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นเมนูที่ได้เชฟ ฝีมือดีนะครับเราก็
โอ้
อืม
เลยมีความมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าเราทำเมนูนี้ขึ้นมาเนี่ย
โห
คนที่แบบบางคนที่อาจจะแบบไม่อยากกินบุฟเฟ่ต์หรือไม่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วรีบอยากอาหารจานเดียวอย่างเงี้ย
รีบ อ๋อ อืม อืม
เราก็จะมีเมนูพิเศษให้เป็นสปาเกตตี้ครับสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลสปาเกต
โอ้
อืม
อืม
ตี้หมูสปาเกตตี้เนื้อมีทุกอย่าง นะครับที่อยากจะให้มาลองกันวันนี้
อืม คือจะบอกว่าเด็ดที่สุดก็คืออยู่ที่เชฟ
ใช่
เชฟนี่คือเป็นมือหนึ่งเลยนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าวันนี้รู้หรือยังคะน้องมันแก้วคะ
ว่า
ว่า
ว่าเราจะได้ทานอะไร
หิวหรือยังครับ
ยังค่ะเดี๋ยวจะรอทานอยู่หิวแล้ว
เขากำลังจะมาแล้วค่ะเดี๋ยวขอนิดนึงนะคะกับเมนู
อ่า มาเลยครับ
โอ้ ย
เอ
น่ากินมาก
เป้ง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 ้
เป งๆนี่คือ
เขาเรียกว่า
กุ้ง <laughs>
กุ้งเป็นกุ้ง
เออกุ้งเป็น
ฮะ
แน่
กุ้งนะคะ
นะครับ
กุ้งตัวใหญ่มาก
ใช่กุ้งตัวใหญ่มากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าคุณผู้ชมคะถ้าสมมติว่ามาในร้านนี้เนี่ยคุณผู้ชมบอกหุ้ยเห็นจานใหญ่อย่างนี้เนี่ยตายแล้วจะเป็นอาหารจานเดียวฉันกินคนเดียวจะไหวเหรอจริงๆมันไม่ใช่นะมันมีที่เป็นแบบว่าจานราคาปกติแต่
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ว่าอะไรที่มันอยู่ในรายการเราเนี่ยพี่อาร์ตบอกว่าไม่ได้
มันต้องใหญ่ๆ
ต้องบิ๊กเป็นพิเศษครับ
เออ พี่อาร์ตเลยบอกว่าจัดมาเป้งๆนี่
อ่า
นี่
หนึ่งจานนี้นะคะเป็นไซส์ที่เรียกว่าจัมโบ้แล้วนะ
ใช่ครับ
ไซส์ใหญ่แล้วอันนี้เหมือนกินกี่คนครับพี่อาร์ต
จัมโบ้แล้ว
โอ้เกือบ3คน 2-3
สามคน
โอ้โห
คนได้เลยฮะ
คือที่หน้าเนี่ยไปแอบดูมา ตอนที่เขาทำถ้าเป็นปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นเส้นเนี่ยเขาจะแบ่งไว้เป็นถุงๆหนึ่งถุง
ใช่ครับ ใช่
อืม
แต่จัมโบ้เนี่ยใช้3ถุง
ฮะ
โอ้โห
เยอะมาก
นะ
จัดหนักกันเลยฮะ
จัดหนักมากแต่ว่า
ครับ
น่ากินมากค่ะ
วันนี้ เรา3คนน่ะพี่รู้ไหมว่าชะตากรรมเราเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้
ทำไมฮะ
คือพี่อาร์ตใจดีมากอะตอนแรกบอกพี่อาร์ตไม่เป็นไร
พี่อาร์ตแบบ
คือแบบจริงๆแล้วหนูไม่เอาแบบจานเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่เอาเฮ้ยไม่เป็นไรมารายการนี้พี่จัดให้น้องเอาไปเลย3แต่พี่ขออะไรอย่างนี่พี่อาร์ตก็บอกว่าขอภายใน15นาทีนะพอดีพี่เป็นคนรีบ
ครับ นี่ ใช่ครับ
โอ้โห
พี่เป็นคนที่ทำอะไรต้องไวรวดเร็วครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้น15 นาที มากไปไหม
โอ้ยพี่ ขอครึ่งชั่วโมงได้ไหม
พี่ เห็นใจผมเถอะ
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าคนทางบ้านเขาสนใจอย่างนี้อยากจะมาทานแบบนี้
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคา
โดย
เท่าไหร่
จานปกติเนี่ยเราจะขายอยู่แค่69 บาทเอง
อืม
นะครับคือเป็นอาหารจานเดียวแบบสบายๆราคาสบายกระเป๋าเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ก็ลองมาทานกันได้นะลองมาชิมรสชาติดูว่าแบบ
อ่ะ
อาหารของเราเป็นเมนูพิเศษเนี่ยรสชาติอร่อยไหมรสชาติเป็นยังไง
แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะครับอย่างนี้เท่าไหร่จานนี้
ถ้าเกิดบิ๊กมาขนาดเนี้ยอย่างน้อยๆต้องมี199
โอ้
โอ้โห
แต่เรียกว่าคุ้มมากเพราะว่าจานหนึ่งจริงๆทานได้3คน
นะ
แล้วกุ้งตัวใหญ่มากๆ
ครับ
199สามจานนี้ก็เกือบ 600
คือ ถ้าเกิดต้องบอกว่าถ้าเกิดแฟนๆที่ชมอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชมรายการนี้นะ
ค่ะ
ครับ
แล้วมีความรู้สึกว่าอยากมาลองแบบเนี้ย
เออ
สั่งได้เลยบอกว่าเอาเมนูพิเศษตามรายการนี้เลยอ่ะ
อ่า
เราจัดให้ได้ฮะ
โอ้ได้นะคะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะรู้ว่าเฮ้ยชะตากรรมของเรา3คนเป็นไงคุณผู้
นี่
แล้วถ้าแพ้ล่ะแพ้เราทานไม่หมดอ่ะทำไงอ่ะพี่อาร์ต
ชมก็มาลอง
โอ้ยไม่ยากครับอาร์ตใจผมพี่ใจดีอยู่แล้ว
เฮ้
นะฮะ
ย
พี่
ใจดีมากัน3คนใช่ไหม
คิดนานๆคิดนานๆก่อน
อันนี้ถ้าเกิดว่าใครชนะก็คือรอดไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
แต่ถ้าคนไม่
ผม
ไม่พี่
ไม่
เป็นทีม
พวกเรามาเป็นทีม
ด้วยกัน tag team อย่างนี้เลย
คือ ถ้าเกิดว่าไม่หมดภายใน15 นาที tag team
ใช่ ใช่
โอ้ยอย่างนั้นพี่ไม่ใจร้ายหรอก
เฮ้ยพี่อาร์ตใจดี
ก็คนหนึ่งก็ล้างห้องน้ำ
โอ้
ฮะ
อีกคนหนึ่งก็ไปล้างจาน
ฮะ
อีกคนหนึ่งไปโบกรถให้พี่กันแล้วกันครับครับ
โอ้
เดี๋ยว
ลีน่า
เอาหน้าที่อะไรถามก่อนเลยดีกว่า
มันแก้วพี่จะบอกว่าพี่สุภาพบุรุษ
พี่ไปล้างห้องน้ำอ่ะ
ครับ
ล้างห้องน้ำแล้วกัน
นั่นแหละหน้าตีซีกับแม่ครัวเขาไปแล้วนาง
อ่า
อ่ะ
ล้างจานเองพี่
โอ เค
ส่วนน้องเขาเนี่ยสวยๆอย่างนี้เนี่ย
ไม่หนูไปยืนอยู่ข้างทางอะ
ใส่ชุดเสือ
เหมาะกับการแบบว่า
พิตตี้พิตตี้พิตตี้โบกรถ
เอ อ
บอก ร้านอย่างนี้ ใช่ไหมนี่เดี๋ยว
นี่โบก เดี๋ยวโบกรถเอาโบกรถให้จอดแล้วให้คนเดินเข้าร้านไม่ใช่โบกรถพุ่งเข้ามาในร้านนะ
เดี๋ยวแต่ว่านี่คือเราต้องการที่จะแบบว่าเราต้องการที่จะยอมแพ้กันแล้วเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีไม่มีโถ
อ่า
เมนูจัมโบ้
จะบอกเลยว่าวันนี้พี่อาร์ตไปหาค ล้างจานก่อนได้เลยนะคะ
โปรดิวเซอร์ไปล้างจานได้เลย
เออนะ
เดี๋ยวก็รู้ครับท่านผู้ชมครับว่าน้องทั้ง3คนนี้นะฮะจะทานหมดภายใน15นาทีหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าแน่นอนค่ะว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตมากๆแต่ว่า
ครับผม
ครับผม
ก่อนที่จะไปนะคะ ให้พี่อาร์ตทิ้งท้ายนิดนึงว่าอยากจะเชิญชวนอะไรคุณผู้ชมเกี่ยวกับร้านนี้ให้มาแวะเวียนมาที่ร้านกัน
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับทุกท่านเลยนะครับที่ชมรายการนี้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเข้ามาเนี่ย ก็ไม่ยากเข้ามาจากหน้าปากซอยลาดพร้าว71นะครับเข้ามา 600 เมตรอยู่ขวามือเลยนะครับแล้วก็อาหารของเรานะครับไม่แพงเลยบอกได้เลยว่าไม่แพงแล้วก็ถ้าอย่างเห็นวัตถุดิบของพี่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ อืม
ใช่พี่
กุ้งก็แบบตัวใหญ่ๆปลาหมึกก็
โอ้โห
เออ
แบบชิ้นใหญ่ๆทุกอย่างแล้วเราคัดมาตรฐานหมดนะครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามาทานซามูไรปิ้งย่างเนี่ยก็แค่หัวละ299บาทเอง
ค่ะ
นะครับชาบูก็แค่หัวละ199บาท
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างเนี้ยถ้าเกิดเป็นจานปกติคือ69บาทเอง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้แบบทุกท่านเนี่ยที่ผ่านไปผ่านมานะครับอยากให้มาลองทานดูนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็แล้วผมเองก็ตั้งใจมากๆครับเป็นคนที่ ชอบทานอยู่แล้วเนาะ
ใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างเลย
พูดได้ง่ายว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ยพี่อาร์ตคัดมาแล้ว
อ่า
ใช่ใช่
อืม
ร้านเปิดและปิดกี่โมงคะพี่
ก็เริ่มเปิดตั้งแต่เที่ยงวันนะครับจนถึงประมาณ4 ทุ่มครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
แน่นอนคุณผู้ชมได้ตั้งแต่มื้อเที่ยงมื้อเย็นมื้อดึกอะไรก็มาได้
ได้หมดเลย
มายังไงมายังไงมายังไง
จ้ะ ก็บอกแล้วไงเนี่ย
เข้าจากปากซอย
ลงปากซอยลงรถเมล์ใช่ละโอ๊ยละลงลาดพร้าว71นะ
แล้วเดินเข้ามา
ครับ
อ่า
ต่อวินมอไซค์บอกร้านสมุไรก็ได้
อ๋
อ่า
เขา
อ
ได้
รู้จักกันนะ
ครับผม
อ่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะ แน่นอนเราต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตก่อนเลยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าช่วงหน้าคุณผู้ชม
หิวแล้วครับ
เอาให้หมดนะ
อยากกินมาก
ลีน่าจะล้างห้องน้ำครับ
เอาให้ สอ
หิว
จัดกันไปช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูว่าเราสามคนจะพิชิตเมนูนี้ได้หรือไม่นะคะ หรือว่าเราสามคนจะต้องไปปฏิบัติล้างห้องน้ำล้างจานหรือว่าโบกรถกัน เอาเป็นว่าติดตามช่วงหน้าค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ลิวซีพร้อมเอลคอดปลอดภัยแค่แตะโทร 021049044